จริงค่ะพี่แพนเป็นไงบ้างคะ
ค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะโอ้หลายต่อมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ก่อนหน้านี้พี่หมีบอก
ตกใจค่ะ
บอกไหมคะว่า
ไหมครับว่า
ไม่บอกค่ะไม่บอกค่ะ
ติดธุระอะไรยังไงไม่มา
ไม่ ก็มีธุระต้องไปทำงานทำภารกิจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าวันนี้เรามีกิจกรรมที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆชวนแล้วว่าถ้าว่างก็มาจอยกันแต่เขาบอกเขามีงานเขาไม่
อืม อืม
จริงๆเราแอบรอไหมคะพี่แพนแอบจะรอพี่หมีมาไหมคะตอนแรก
มา ค่ะ เขาไม่ได้บอกเลยว่าเขาจะมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเอ้ยสงสัยเดี๋ยวค่อยไปทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเก็บความลับดีไหมคะพี่หมีเก็บความลับดีมาก
พี่หมีค่ะทำสำเร็จ
ฮะ
อืม
มีใครมีส่วนร่วมตรงนี้บ้างไหมคะ
เยอะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
คิดนานไหมครับพี่หมีที่แบบจะโทรเซอร์ไพรส์เขาแล้วก็ต้องแกล้งติดงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลัวเขาจับได้ครับ
อืม
กลัวเขาจะรู้ว่าเรา หลบมา
ถึงว่าโทรไปไม่รับเลยนะคะ
เออ
อ๋อกลัวไม่รู้
moment เมื่อกี้นี้ดีใจไหมคะพี่แพนที่พี่หมีหอบดอกไม้มาเซอร์ไพรส์
ตกใจค่ะก็เซอร์ไพรส์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
มีคนถามว่าขอแต่งงานเลยหรือเปล่าใน
อื
live stream
ม
ไลฟ์เหรอคะโอ้โห
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
ปัจจุบันทันด่วน
อืม
ขอบคุณค่ะ
อวยพรวันเกิดยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันเนาะ
คืนนี้จะมีไปดินเนอร์ไปทานข้าวร่วมกันไหมคะ
ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า สะดวกยังไง
มีของขวัญเตรียมไว้ให้น้องแพนหรือเปล่าคะพี่หมี
ให้ไปแล้วค่ะเป็นชุดค่ะเป็นชุดเป็นเดรสเขาเลือกเองเป็นแบบลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเครื่องประดับนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลือกให้
อันนี้ไม่ได้มีกระซิบว่าอยากได้อะไร
ก็ มีกระซิบว่าเออชอบอันนี้จังเลยแต่ไม่ได้บอกว่าอยากได้เออฝากอยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็เลยจัดมาให้แต่ชุดนี้เลือกเอง
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันอีกหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ถูกใจหมดเลย
ใส่ยัง
ถูกใจค่ะถูกใจหมดเลยเดี๋ยวได้เห็นเรื่อยๆใส่ไปแล้วเมื่อวานค่ะเมื่อวานไปได้ทานข้าวกับครอบครัวพี่หมี
ได้ใส่หรือยัง อ๋อ อืม
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยนะคะก็ทานข้าวกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
แล้วตอนเย็นนี้จะมีแบบไปกินข้าว
ก็น่าจะเป็นที่บ้านละค่ะก็น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แพนเนาะกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ทานข้าวกัน
อืม
กลัวจะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะพี่แพน
ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ <laughs> ไม่น่าจะมีก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มาจัดกิจกรรมที่นี่นะคะก็เต็มที่ค่ะ
อ่ะพี่หมีขออนุญาตถามเขาจะมีข่าวดีไหมคะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้แล้ว
หิวกันหรือยังครับ
ว้า
แฟนๆก็
แฟนๆลุ้น
เที่ยงเที่ยงแล้วครับหิวกันหรือยังยังครับยังครับ
ลุ้น
หรือว่ารอให้จบทั้งคู่ก่อนอะไรอย่างนี้อย่างที่
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งฮะว่า
อืม
เขาจะต่อสัญญาให้ผมเปล่า
เออ
อ๋อ เรียนต่อใช่ไหมคะ
เรียนต่อเรียนต่อ
อ๋อ
ปีนี้ให้ชุดปีหน้าให้แหวนเลยไหมคะพี่หมี
ค่ะ นี่มีคนถามมาแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวว่ากัน
ค่ะ
กับปีที่
เนาะ
28 พี่แพนตั้งใจอะไรใหม่ๆในชีวิตยังไงไหมคะ
อะไรนะฮะ
ค่ะ
อายุ 28
อะไร
ไอ้
อะ
ตั้งใจอะไรอะคะ ตั้งใจอะไรก็จริงๆอย่างที่บอกปีนี้เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงก็เยอะมากแล้วก็หลายอย่างค่ะเราก็ตั้งใจจะมีอะไรดีๆให้ออกมาได้ชมกันทั้งเรื่อง ของงานด้วยเรื่องของกิจกรรมส่วนตัวของเราต่างๆที่เราทำกันอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็กำลังเดินหน้าทุกเรื่องค่ะ
คุณแม่ให้พรอะไรบ้างครับพี่แพนเมื่อเช้า
คุณแม่เหรอคะก็เรื่องแรกคือสุขภาพเลยเนาะทั้งแม่ทั้งลูกค่ะเพราะว่าทำงานทำด้วยกันไปไหนไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็สุขภาพสำคัญมากก็ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็เรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะให้เป็นเด็กดีของแม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะก็เราคือต้องขอบคุณแม่มากกว่ามีวันนี้ก็เพราะมีคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกำลังสำคัญให้กันและกันเสมออะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆจะแม่ birthday ตั้งแต่เมื่อคืน5 ทุ่มแต่ง่วงทั้งคู่เลยบอกไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องรอเที่ยงคืนก็ได้นอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามา birthday กันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
พี่หมียังมีห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็สุขภาพครับสุขภาพก็จะอยากให้ดูแลสุขภาพมากขึ้นกว่านี้ครับ
จริงๆอยากให้เขาทำงานน้อยลงไหมหรือว่าที่เป็นอยู่ก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วนะเขาก็เรื่องงานก็มันก็เขาก็ดูแลตัวเขาเองแล้วคุณแม่เขาก็ดูแลอยู่นะครับทุกอย่างผมว่าดีแล้วล่ะแต่ว่าสุขภาพก็อยากให้ดูแลมากกว่า
ค่ะ พี่หมีดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อะไรที่ขาดเหลือ <laughs> ดูแลในส่วนนั้น
จัดไป